พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรอง ว่าอิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นเป็นฤทธิ์ของปุถุชน แล้วฤทธิ์ของอริยะเป็นไฉน อริยบุคคลมีฤทธิ์อย่างไร จะมองของปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูลได้ มองของไม่ปฏิกูลให้เป็นปฏิกูลได้
เป็นหยัง
มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้เป็นปฏิกูล
หนึ่งจ้า ฟังธรรมแล้วก็ทำ
มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้เป็นของไม่ปฏิกูล
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้อยู่อุเบกขาได้
เป็นธาตุอาหารพืช อาหารพืชมันเยอะๆส่วนผสมในน้ำปลา
นี้ เป็นฤทธิ์ของอริยะ ปุถุชนทำไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองคำพูดของพระสารีบุตรตรงนี้
กะปิ นี่เนี่ยของแซ่บ
ซึ่งทำให้เปรียบเสมือนเป็นคำ
อูมามิ
สามอย่างแล้วก็
พระองค์นั่นเองเป็นพุทธวจนะ
หัวเชื้อมันไหนผสมเข้าไปมันได้ไว
การที่เราจะมองของสวยงามให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ
กินได้หมดของกินได้หมดแหละ
อันนี้ในครัวอันนี้เครื่องปรุงในครัวกะปิ
เน่าเปื่อยผุพังแตกสลาย
นี่กะปิ
น้ำปลา
ไม่ใช่มอง
กะปินี่อร่อยนะ
ผงชูรส
ง่ายปุถุชนมองไม่ออกมองไม่เป็นแต่อริยบุคคลจะมองเป็น
เอามะม่วงไหมพ่อ น่ะมะม่วงเดี๋ยวต้องห่อมะม่วงเพิ่มพี่พ่อทำบันไดขึ้นให้ห่อหน่อย
อริยบุคคลจะมองของที่เป็นปฏิกูล
กะปิเคยแดงด้วยนะ
ให้เป็นของไม่ปฏิกูลได้
ฟังธรรมะด้วย
มองของไม่สวยงามมองอุจจาระปัสสาวะ
ทำได้เยอะเลยเนี่ยนี่เต็มเลยเนี่ย
มองเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติได้มันเป็นเพียงแค่ธาตุที่หายไป
ก็เอาขวดเก่าๆมาที่แม่หนูมาไหมเนี่ย ธรรมดาก็จะไปทิ้ง
มองทั้งสองอย่างให้อยู่อุเบกขาสามารถมองได้
เนี่ยมันไปทิ้ง อันนี้มีคนมาให้ความรู้แล้ว
เราต้องเอาความสามารถตรงนี้
ถ้าใครอยากจะไปทำ รีไซเคิลก็ไปทำแพงไหมเนี่ย
มาเป็นเครื่องวัด ไม่งั้นเราจะหลงเพลินอยู่กับการใช้วิญญาณ
กิโล28 บาท ไปส่ง
คนที่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ
แต่เราไม่ทำเนาะ มัน
คนที่ได้จุตูปปาตญาณ
ยุ่งยากเราทำที่ เหมาะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
กลางๆสบายๆไม่ต้องไปเร่งรัดตัวเองนะ
ถึงจะรู้อดีตไปขนาดไหนก็ตามก็รู้ได้แค่ขันธ์ห้า
ครับ เนี่ยที่ทำต่อถ้าเป็นอาหารนู่นแหละทุเรียนพืชอะไรพวกนี้ที่เขียวได้เพราะว่าพวกนี้แหละธาตุอาหารไป
ไม่รู้ได้เกินกว่านี้ และใครเป็นคนไปรู้วิญญาณเป็นคนไปรู้สิ่งเหล่านี้
มีทุเรียนตรงโน้น
และเมื่อเรายังใช้วิญญาณไปรู้สิ่ง
ง่ายๆทำง่ายๆ
มีทุเรียน
เหล่านี้ ว่าอดีตมีอย่างไร
เดี๋ยวทำมันยาก
มีทุเรียน
เจตนาอย่างไรสึกอย่างไร
เหมือนคุณโจจันไดบอก
มีความจำได้หมายรู้อย่างไรมีการนึกปรุงแต่งอย่างไร
ชีวิตถ้ามันอะไรถ้ามันยากไม่ใช่หรอก ต้องง่าย
เราเท่ากับยังเพลินอยู่ในวิญญาณ
ก็ถอดมาจากที่ในหลวงพูดนั่นแหละ
เพลินอยู่ในรสอร่อยของวิญญาณ
นู้นหมาก
นะ
ยังไม่สามารถหลุดพ้นออกจากวิญญาณได้
ต้นหมากที่พ่อปลูกไว้สองต้น ต้นหมาก
ยังไม่เห็นความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือซึ่งวิญญาณ
นี่หมาก หมากก็แพงนี่หน้าแล้งหมากลูกละ10 บาทนั่นนะ
ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณ
ตอนนี้5 บาทอีกสักหน่อยก็จะ 10 บาทเพราะย่าเพิ่งซื้อมาลูกละ5 บาท
ก็จะหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏนี้ได้ พระองค์จึงตรัสกับเกวัตตะว่า
ย่าบอกที่บ้านมันสูงย่าสอยไม่ถึง
พระองค์รู้สึกอึดอัด
อันนั้น ชมพู่
ขยับขยงเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องไปห่อออกเยอะแล้วคืนนี้ต้องห่อชมพู่แล้วเนี่ย
ต่อ ปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง
ฝรั่ง
พวกเราลองดูความรู้สึกของพระศาสดาของเรา
เดี๋ยวห่อฝรั่ง เดี๋ยววันนี้ห่อชมพู่ก่อนฝรั่งค่อยห่อทีหลังห่อไม่ไหวมันจะดึก
ที่มีต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์
ตรงนู้นเป็นมังคุด
มันดึงพวกเราเนี่ย